สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทานข้าวต้มรอบดึกที่ร้านสมยศนะผม Chokchai 4 Soi 72 ถนนสตรีวิทยา 2 เขตลาดพร้าวกรุงเทพนะผมก็ร้านนี้เปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึงตี3เป็นร้านข้าวต้มรอบดึกนะผมบอกเลยว่าร้านนี้อร่อย ผู้ที่ทานมังสวิรัติไปได้นะผมผู้ที่ทานเจก็สามารถไปได้นะ แต่เวลาสั่งอาหารส่วนใหญ่ผมจะสั่งเป็นผมส่วนตัวทานเจ แต่ส่วนใหญ่ที่เราไปเราจะบอกเป็นมังสวิรัติเพราะอะไรเพราะเราจะ soft พ่อครัวแม่ครัว ถ้าเราบอกว่าเป็นเจ บางร้านเราจะได้อดกินนะครับผมเพราะว่าเขาคิดว่าต้องแยกหม้อแยกจานแยกไหนะครับผมฉะนั้นแล้วเราก็สั่งแบบ soft ๆเนาะอยู่ปรับตามสภาพการนะครับก็อยู่กับสภาวะจิตของเรามากกว่า แค่เราไม่ตั้งใจที่จะไม่ทาน กับข้าวเขาอร่อยมาก แล้วเขามี2สาขานะครับผมไปสั่งผักกระเฉดมังสวิรัติแล้วก็เป็นผัดกะเพราเห็ดฟางมังสวิรัติก็ผัดกะเพราเห็ดรวม แล้วก็มีผัดผัก คือมีอาหารหลากหลายมากมายเลยเขาทำอร่อย แล้วอาหารที่นี่ราคาแบบ ประทับใจมากๆ ราคาไม่แรงเลยนะผมประทับใจแล้วเขาก็แบบเป็นร้านชื่อดังจริง ๆ คนไปเยอะที่จอดรถนะแทบจะไม่มีเลยนะผมลองไปทานดูอร่อยๆวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอานะครับผมพาไปเลี้ยงลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย